งานมอบรางวัลทุนหมุนเวียนดีเด่น ประจำปี 2567 ภายใต้แนวคิด ทุนหมุนเวียน สร้างโอกาสความเสมอภาค ทางเศรษฐกิจและสังคม ณ ห้อง 204 และ 205 อิมแพ็คฟอรั่ม เมืองทองธานี โดยได้รับเกียรติจากนายพิชัย ชุณหวชิร รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานมอบรางวัล ซึ่งการตัดสินรางวัลตามกรอบหลักเกณฑ์การตัดสินรางวัลประจำปี 2567 มีทุนหมุนเวียนที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น 9 รางวัล ได้แก่ 1. รางวัลผลการดำเนินงานดีเด่น จำนวน 3 ทุนหมุนเวียน 2. รางวัลประสิทธิภาพด้านการบริหารจัดการดีเด่น จำนวน 3 ทุนหมุนเวียน 3. รางวัลการพัฒนาดีเด่น จำนวน 2 ทุนหมุนเวียน 4. รางวัลเกียรติยศ จำนวน 1 ทุนหมุนเวียน โดยสามารถอ่านรายละเอียดรางวัลต่างๆ ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้